สวัสดีค่ะทุกคน เรามาดูคลิปภาคต่อของต้นบุนนาคนะคะ ต้นบุนนาคที่ Sayrung ลงไว้ดูนี่ รากของเขามีสองรากอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้คือ Sayrung เลี้ยงอยู่ในกระถางยาวนะ เป็นกระถางขวด 1.5 ลิตรอ่ะ นี่คือบุนนาค แต่เขาไม่มีพัฒนาการสักเท่าไหร่เลย Sayrung ก็บำรุงด้วยจุลินทรีย์อยู่นะเนี่ยค่ะ จุลินทรีย์ที่ Sayrung ทำไว้เยอะแยะมากมายหลากหลายเนี่ย Sayrung ก็บำรุงเขาอยู่นะ แต่ว่าเขาดูไม่มีพัฒนาการอะดูเหมือนแค่แก่นอะซึ่ง Sayrung ก็เลยมีไอเดียว่า Sayrung จะเอาเขามาทำบอนไซบุนนาคค่ะ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ว่าง ตอนนี้เราก็ให้เขาอยู่ในนี้ไปก่อน ตอนนี้เม็ดเขาหลุดค่ะละเนี่ยค่ะ เม็ดบุนนาคจะหลุดละ เดี๋ยวเราจะมาเอาเม็ดบุนนาคออกกัน นี่ชึบชึบชึบมันจะออกยังไง ชึบอึบอึบอึบนี่เรามาดูเม็ดบุนนาค Sayrung ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในเป็นอะไร แต่เราจะมาเอาออกค่ะ นี่ โอเค นี่คืออาหารที่เขากินค่ะ อันนี้ค่ะ นี่เรียบร้อย เราเอาเม็ดบุนนาคออกไปแล้ว เราก็ให้ดูพัฒนาการ ตอนนี้ต้นนี้อยู่ประมาณ15 เซน อายุก็ประมาณ6 เดือนแล้วค่ะต้นเนี้ย บุนนาคต้นนี้6 เดือนแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีพัฒนาการเลย Sayrung ว่าจะเอามาทำบอนไซ เดี๋ยวไปหากระถางก่อน ตอนนี้คือยังไม่มีกระถาง แล้วก็ยังไม่มีดิน แล้วก็ยังไม่มีเวลา ก็เลยยังไม่ได้มีการอัปเดตพัฒนาการของบุนนาค แต่ระหว่างที่เราเลี้ยงเขาในขวดสูงนะคะ เพื่อเร่งรากเขาเนี่ย เราก็บำรุงอยู่นะ แต่ว่าเขายังไม่โตไปโตมาเลย ก็เอาเป็นว่าอัปเดตพัฒนาการคุณบุนนาคให้ดูประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวถ้า Sayrung มีฤกษ์งามยามดีในการที่จะทำบอนไซเขาก็จะมาทำให้ดูค่ะ เพราะว่าเนี่ยเราได้รากบอนไซแล้วเห็นไหมนี่ค่ะ ตรงนี้เราได้รากบอนไซมาแล้วว้ายรากขาดค่ะคุณค่ะ Sayrung ทำรากขาดนะโอ้ Sayrung อุตส่าห์ว่าจะทำรากบอนไซ จับไปจับมารากขาดซะงั้น รากขาดค่ะคุณค่ะ โอ้ยสันอุตส่าห์ว่าจะทำรากบอนไซนะเนี่ย จับไปจับมารากขาดเลย ตอนแรกก็อยู่ดีๆ <laughs> อ่ะโอเค บุนนาคน้อยของเราเดี๋ยวจะกลายเป็นบอนไซในไม่ช้านี้ละค่ะสวัสดีครับ